ตึกแดง วินเทจ จตุจักรที่เป็นสถานที่รวมเก็บความสุขและความบันเทิง ให้กับผู้ค้าและลูกค้ามีการประกาศอัปเดตเกี่ยวกับการยกเลิกสัญญาเช่าที่เกิดขึ้นล่าสุด ซึ่งเป็นการตอบสนองต่อความต้องการในการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และเป็นมิตรต่อทุกคนมาดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันอย่างไรบ้าง เริ่มจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้มีการแซะลูกค้าของผู้ค้าในตึกแดง วินเทจ ทำให้เกิดความไม่พอใจ และการวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ทางตึกแดง วินเทจ จึงไม่ได้นิ่งนอนใจ แต่ได้ออกมาประกาศขออภัยต่อเหตุการณ์นี้ และก็มีการดำเนินการตามความต้องการของทุกฝ่าย ล่าสุดวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ทางแฟนเพจของตึกแดง วินเทจ จตุจักรได้ประกาศว่า เราได้พูดคุยกับผู้ค้าอย่างเป็นทางการและทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันว่าจะยกเลิกสัญญาเช่า และมีผลทันทีการดำเนินการนี้เป็นจุดยืน และการแสดงความเห็นด้วยของตึกแดง วินเทจ ในการดูแลสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และเป็นมิตรต่อทุกคน ตึกแดง วินเทจขออภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขอบคุณสำหรับความเข้าใจของทุกท่าน ทางเราได้มุ่งมั่นทำให้พื้นที่นี้เป็นสถานที่ที่ทุกคนรู้สึกมั่นใจ และไว้วางใจได้เสมอทั้งในการเยี่ยมชม และทำธุรกิจทุกครั้งที่มาเยือน แต่นี่ก็คือจุดที่เรื่องเริ่มเป็นเรื่องที่มีความเป็นมิตรและปลอดภัยมากขึ้น ทำให้ผู้ค้าและลูกค้ามีความมั่นใจมากขึ้น ในการทำธุรกิจและเยี่ยมชมตึกแดง วินเทจทางเราได้รับความสนใจและการติดตามจากทุกท่านมากมายทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการดูแลสภาพแวดล้อม และความปลอดภัยให้กับทุกคน เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของตึกแดง วินเทจ ในการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีและเป็นมิตรต่อทุกคนไหม มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการในการยกเลิกสัญญาเช่า มาพูดคุยกันในกลางความคิดเห็นที่แตกต่างกันนี้ทำให้เราได้เห็นภาพรวมของสถานการณ์และความคิดเห็นจากทุกฝ่ายกันเลย